นด์ไทยแลนด์รอบที่สองมาดูกันเลย นางสาวผ้าห่มเชิญค่ะ อาจจะบเก๋จะบเก๋เอาน้องเพลงยังไงเนี่ย
เอาเพลงขอคิดกันนะคะ เพลง
ติ๊กตอกติ๊กตอก
มันค่ะ พักคลิปไว้ก่อนได้ไหมคะ
ตาสัวตาสัวปู่ย่าหลายเอ้าว่าเหลือแต่แหมเอาพวกสิ่งนี้หมดได้ทุกไปก็ ตืดเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เริ่มได้
เองแป๊บนึงนะคะ โอเค มาแล้ว นี่นะคะเพลงต่อมาที่เราจะเต้นนะคะเป็นเพลงไก่ย่างนะคะหนึ่งสองสาม ไก่ย่างถึงถามว่าไก่ย่างถึงถามว่ามันจะโดนไม่เสีย มันจะโดนไม่เสีย เสียบตุกซ้ายเสียบ หา จริงๆเหรอจริงๆจริงๆ
นี่คือสภาพหลังจากเต้นเสร็จตะกี้เขาเกิดอะไรขึ้นครับ เขาชนประตูดังปัง แต่ผมไม่เห็นนะ เพราะว่าผมปิดผ้าห่มมืดตื้อเลย สวัสดีครับผมคือนางสาวพะฮงนางทิกซ่อง วันนี้จะมาเต้นเพลงอะไรดีวะ
เพลงตาสัวตาสัวก็ได้นะคะ
ไม่เอา เอาเพลงอื่นบ้างสิ อ๋อ อาชอบเล็กกับไม่ใช่อะ
เพลงพิษมีอันนะคะคิดออกแล้วนี่สองสาม
Love me, love me, love me, oh me, because me, oh, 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 night, oh, because จะทำให้เธอพอใจ มา นั่นแหละเต้นแค่นี้พอ
โอเค bye bye
สำหรับ วันนี้บ๊ายบายก่อน แน่สำหรับคลิปวันนี้บ๊ายบายครับลาไปก่อนบ๊ายบาย